สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง SFR TV นะครับ นี่ก็คือคลิปแรกของผมนะครับที่พูดนะครับ นี่เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับขั้นนะครับผม อย่างแรกก็คือเสื้อนะครับ นี่หมุนให้ดูไปหนึ่งทีนะครับ ทุกอย่างผมจะหมุนให้ดูหนึ่งทีนะครับ อย่างต่อไป ดูกันเลย ขั้นนี้มีของ pre-order ดีๆด้วยแหละ เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปนะครับ นี่ ขอโทษครับขอโทษครับ ผมจะรีวิวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ นี่ เท่นะ ผมว่าคันนี้เท่ดีนะ ผมอยากให้มีเอฟเฟกต์ที่เสื้อด้วยอ่ะ ถ้ามีเอฟเฟกต์ที่เสื้อมันจะดีมากเลยนะทุกคน อยู่ไหนวะเนี่ย เปลี่ยนตัวละครแป๊บนะ นี่ชุดเต็มผู้หญิงสวยเปล่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูอย่างแรกเลยนะครับ นี่เป็นหัวนะครับเท่ไหมครับ หน้ากากก็เท่อยู่นะ ส่วนเสื้อก็ นี่มีรอยสักด้วย นี่ทุกคนครับ ผมก็อยากจะบอกว่า ขั้นนี้มี skin M500 ร้อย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  แล้วทำไมวะ ทำไมเราไม่มีอะไรจะพูดนะครับทุกคนแต่กระเป๋าสวยมากเลยนะ อยากให้แบบ มีเอฟเฟกต์ที่เขาด้วยอ่ะ นี่กระเป๋าก็เท่อยู่นะ ตอนแรกบอกเท่มากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลายเป็นเท่อยู่นะ อะไรวะมึนกับตัวเองหน่อยนะพอดี อันนี้ก็เวลาประมาณ ดึกแล้วเที่ยงคืนแล้ว นี่ถ้าปัดฝุ่นสวยไหมครับ เราบอกดีกว่า รูป อยู่นี่ไง เท่อเป็นใน หน้าชุดผู้ชายของซีซั่นนี้ทุกคน สเก็ตบอร์ดแบบมีรูด้วย กล่องศพผมว่าไม่ค่อยเท่นะคันนี้ มันแบบ มันเรียบๆง่ายๆ นี่ชุดผู้ชายเท่ดิอยากให้มีเอฟเฟกต์ที่เสื้อ ที่กางเกงเอฟเฟกต์มันน้อยมากเลยนะครับทุกคนขั้นนี้ ดูนะครับผมจะให้ดูผมเปล่าๆอย่างเดียวนะครับผม นี่เผื่อ เขาบังถัดเขาแบบ ถัดเขา ไม่ต้องเลยช่างมันเถอะ ถอดเขา ถอดเขาเลยผมไม่อยากให้มันมีเขาผมอยากให้แบบมันคุมทั้งหน้าเลยอ่ะ อยากให้มันคุมทั้งหน้าเลยอ่ะ แบบว่ามันมีเอาเขาแทนเขี้ยวอ่ะเข้าใจปะ อยากได้เขาแทนเขี้ยวอ่ะ เท่อยู่นะ ผมพูดมั่วหน่อยนะทุกคนง่วงง่วงมึนมึน นี่ จริงๆเท่อะ โอ้โหนี่ไงครับทุกคนของ pre-order ผมมีบอกอะไรนะมันถือได้ ผมพูดจริงนะครับทุกคนมันถือได้ด้วย นี่โคตรเท่เลยติดตามด้วยนะคะผมไปละง่วง